สายประสิทธิ์ แก๊งเปลี่ยนความเร็ว คดีบอสเจอดาบสอง สนองสูตรพิสดารวิศวกร รุมร้องสภาวิศวะให้ดำเนินคดี กรณีแสดงความเห็นทางวิศวะ ขณะใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหมดอายุ ผิดพรบวิศวกรมาตรา 45 โทษจำคุกถึง 3 ปี วิรุตม์ชี้ คดีมีหลักฐานชัด ไม่จำเป็นต้องกันผู้ร่วมกระทำผิด คนใดเป็นพยานตามที่ปปช.วินิจฉัยแต่อย่างใด 4 มีนาคม 2567 นายไกรตั้งสง่าอดีตกรรมการสภาวิศวกร อดีตอุปนายกสภาวิศวกร และอดีตกรรมการสภาวิศวกร ยื่นหนังสือร้องต่อนายกสภาวิศวกรรม เพื่อขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายพรบวิศวกร กับรองศาสตราจารย์ดร.สายประสิทธิ์เกิดนิยม สมาชิกสภาวิศวกร ฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ปมออกมาเปิดเผยผ่านสื่อ เปลี่ยนความเร็วรถบอสกระทิงแดง โดยนายไกรระบุในหนังสือร้องเรียนดังกล่าวว่า เรื่องขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายพรบวิศวกรพุทธศักราช 2542 เรียนนายกสภาวิศวกร จากการที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องผู้ถูกกล่าวหารวม 9 คน ตามมติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.คดีการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถเพื่อช่วยเหลือนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสกำลังขับรถซุปเปอร์คาร์ชนตำรวจจราจรสน.ทองหล่อเสียชีวิตให้รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดี ซึ่งในผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 9 คนนี้ มีรองศาสตราจารย์ดร.สายประสิทธิ์เกิดนิยมเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ด้วยฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานอัยการผู้ว่าคดี พนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา หรือจัดการให้เป็นไปตามหมายอาญากระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดๆในตำแหน่งอันเป็นการมิชอบ เพื่อจะช่วยบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ให้ต้องโทษ หรือให้รับโทษน้อยลง และฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ โดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 175 200 พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช 2502 มาตรา 13 พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ 26 พุทธศักราช 2560 มาตรา 47 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2542 มาตรา 123/1 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 มาตรา 65 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต พุทธศักราช 2561 มาตรา 162 จากข้อเท็จจริงปรากฏแล้วว่า 1. นายสายประสิทธิ์เกิดนิยมเป็นสมาชิกสภาวิศวกรเลขที่สมาชิก 54877 ประเภทสมาชิกสามัญใบอนุญาตเลขที่กก.8787 หมดอายุใบอนุญาต 17 ธันวาคม 2559 2. สำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติว่าความผิดของนายสายประสิทธิ์เกิดนิยมได้สำเร็จแล้ว 3. จากการที่นายสายประสิทธิ์เกิดนิยมออกมาเปิดเผยผ่านสื่อเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 ว่าผมยืนยันว่าผลการตรวจสอบความเร็วรถเฟอร์รารี่ในวันเกิดเหตุมีความเร็วประมาณ 76.175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยหลักการตรวจสอบทางวิศวกรรมศาสตร์ว่าด้วยการประเมินและความปลอดภัยทางถนนและหลักการย้อนรอยอุบัติเหตุการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในงานพิจารณาตรวจสอบในการวิเคราะห์ตรวจสอบการหาข้อมูลเพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์หรือประกอบการตรวจสอบวินิจฉัยหรือให้การสอบทานและให้ความเห็นตามกฎกระทรวงซึ่งความเห็นดังกล่าวของนายสายประสิทธิ์เกิดนิยมแม้จะใช้ตำแหน่งอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอ้างว่าเป็นสายวิชาการสร้างความน่าเชื่อถือในคำให้การของนายสายประสิทธิ์เกิดนิยมแต่เมื่อปรากฏนายสายประสิทธิ์เกิดนิยมเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีดังกล่าวที่ใช้หลักการของการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมให้สาธารณชนตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของวิศวกรอันมีผลต่อความเสื่อมเสียมีผลกระทบต่อสาธารณะมีผลทางลบต่อวิชาชีพวิศวกรและสมาชิกสภาวิศวกรอย่างมากการที่นายสายประสิทธิ์เกิดนิยมสถานะใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมหมดอายุตั้งแต่ปี 2559 กล่าวคือณขณะให้ความเห็นและปัจจุบันไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ยังทำงานวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมการกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายตามพรบวิศวกรพุทธศักราช 2542 มาตรา 45 จึงขอให้สภาวิศวกรโปรดดำเนินการตามกฎหมายแจ้งความร้องทุกข์นายสายประสิทธิ์เกิดนิยมที่กระทำการเข้าข่ายประพฤติผิดตามพรบวิศวกรพุทธศักราช 2542 เพื่อปกป้องวิชาชีพวิศวกรต่อไปขอแสดงความนับถือนายไกรตั้งสง่าอดีตกรรมการสภาวิศวกรพุทธศักราช 2562 ถึง 2565 อดีตอุปนายกสภาวิศวกรพุทธศักราช 2558 ถึง 2561 อดีตกรรมการสภาวิศวกรพุทธศักราช 2546 ถึง 2549 ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยท.กล่าวกับสืบจากข่าวว่า คดีนี้ข้อเท็จจริงมีบุคคลเกี่ยวข้องร่วมกระทำผิดหลายฝ่ายและหลายคนโดยเฉพาะตำรวจระดับนายพลผู้รับผิดชอบหลายยุคสมัยเริ่มตั้งแต่ดึงดองคดีไว้ไม่ตรวจสอบเร่งรัดการสอบสวนให้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างครบถ้วนไปจนกระทั่งการสอบสวนทำลายหลักฐานทำให้ดาบตำรวจวิเชียรผู้ตายเป็นฝ่ายประมาทขับรถตัดหน้าขัดต่อวัตถุพยานลักษณะการชนส่งผลให้กลายเป็นประมาทร่วมเพื่อต่อรองจ่ายค่าสินไหม ให้พี่ชายเพียง3 ล้านแต่หลักฐานสำคัญคือความเร็ว177ชี้ว่าบอสประมาทชนคนตายแล้วหนีศาลจะพิพากษาจำคุกโดยไม่มีการรอลงอาญาเป็นที่มาของการดิ้นรนเปลี่ยนแปลงหลักฐานวิทยาศาสตร์เริ่มจากแก๊งพลตำรวจเอกในสนช.ตามเรื่องมาจนถึงผู้บัญชาการพท.เรียกพันตำรวจโทธนสิทธิ์นักวิทยาศาสตร์มากล่อมให้คำนวณความเร็วใหม่จนต้องให้ถ้อยคำว่าไม่แน่ใจในความเร็ว177ที่เคยทำรายงานไว้คดีนี้มีหลักฐานบันทึกเสียงการสนทนาปรากฏชัดไม่จำเป็นต้องกันผู้ร่วมกระทำผิดคนใดไว้เป็นพยานตามที่ปปช.วินิจฉัยแต่อย่างใดพันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวสืบจากข่าวรายงาน